Let's go!
Hoy mi gente viene aquí a celebrar. Todos nos vamos a quedar hasta el final. Digan si sienten el amor que quieren dar, como una ola que nadie puede parar.
Tonight, da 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 da, east and west, high and low, up and down, arpeggio. Tonight, da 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 da, east and west, high and low, it's going down.
Bienvenido, welcome home.
On y va, here we go.
กายพร้อมใจพร้อม กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้กายพร้อมใจพร้อมได้ กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
On réalise que le bonheur est dans des choses bien plus subtiles. De bon augure comme un salam ou un sourire. C'est évident qu'on atteindra le toit du monde tous unis. Tonight, east to west, high and low, up and down, arpeggio. Tonight, east to west, high and low, it's going down.
Bienvenido, welcome home.
هلا فيكم مرحبا.
มาจากทีมอะไรคะเนี่ย
คอมมานโดครับ
แข่งไปหรือยังคะ
ไปแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะ
ครับ
อันนี้มาสนามที่นี่ที่แรกไหมคะ ครั้งแรกไหม เป็นไงบ้างคะที่นี่
สนุกครับ
สนามดีไหมคะ
ดีครับ
มีโอกาสครั้งหน้าอยากมาอีกไหม
ครับ
โอเค วันนี้เอาไวตามิ้ลค์ไปคนละกล่องครับ จากทีมอะไรครับ ทีมเดียวกันหมดเลยเหรอ เมื่อกี้แข่งเป็นไงบ้างคะ แล้วก็มีแข่งอีกไหม
มีครับเลยสองแมตช์ครับ
แล้วแข่งแมตช์ต่อไปคิดว่าเราจะได้เท่าไหร่สกอร์ มาแข่งสนามนี้ครั้งแรกไหมลูก สนามนี้ชื่ออะไรรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
สนามฟุตบอลราชพฤกษ์อารีนา
มาจากจังหวัดกรุงเทพ
ไม่ใช่แล้วสำเนียงอย่างเงี้ย มาจากไหนเนี่ย เอา นั่งรถมาไกลไหมคะ เป็นไงบ้างสนามที่นี่ สวยไหมสนามสวยไหม
สวย
เอ้ยทำเป็นเล่น มาจากไหนนะครับ มาจากไหนครับ
มาจากสารสาสน์วิเทศพัชร
อันนี้คือโรงเรียนที่เรียนอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผมมาจากวัดศรีสำราญนะไม่ใช่อัสสัมธนครับ สารสาสน์วิเทศพัชรมณฑลครับ
อันนี้มาแข่งในนามทีมอะไรคะเนี่ย
ทีมเดิมครับ
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างแข่งวันนี้
แข่งวันนี้ไม่รู้แพ้ไป1-0ใช่แต่เล่นดีครับ ใช่อ่อนให้เขาก่อนโค้ชไม่ด่าอ่อนให้ก่อนอ่อนให้ก่อน
คืออ่อนให้ก่อนแล้วก็กินไวตามิลจะได้มีพลังถูกป่ะ
ใจพร้อมใจพร้อมเรา
สวัสดีครับจากทีมอะไรครับ
หมูเซียมครับ
ขออีกทีนึง
หมูเซียมครับ
เป็นไงบ้างคะแข่งวันนี้
แพ้ครับ แพ้ก็มาแล้วชนะครับ
เคยมาที่นี่ไหม
ไม่เคยครับ
แข่งที่นี่เป็นไงบ้างครั้งแรก
มันสนุกครับ
ที่นี่ชื่อสนามอะไรรู้ไหม
สนามราชพฤกษ์อารีนาราชพฤกษ์อารีนาครับ
เป็นไงสนามดีไหมครับ
ดีครับ
ปกติซ้อมหญ้าจริงหรือหญ้าเทียม
หญ้าเทียมครับ
แล้วพอมาเล่นหญ้าจริงเป็นไงบ้าง
ยากครับออกบอลเร็วครับก็ยากครับ
แล้วถ้ามีโอกาสอยากมาแข่งที่นี่อีกไหม
อยากครับ
สวัสดีค่ะจากทีมอะไรคะ
เด็กๆสวนครับ
อะไรนะอีกที
เด็กๆสวนครับ
เป็นไงบ้างคะแข่ง
สนุกครับแพ้ครับแพ้1-0แล้วแบบแรกครับไรแบบครับ
มาแข่งสนามนี้ครั้งแรกไหม
ครั้งแรกครับ
เป็นไงบ้างความรู้สึกสนามหญ้าจริง
ครับมันครับ
ปกติซ้อมหญ้าอะไร
หญ้าเทียมครับหญ้าเทียมครับ
แล้วพอมาเล่นหญ้าจริงเป็นไงบ้าง
มันสนุกครับแต่มันต้องเพิ่ม speed บอลขึ้น
แล้วควบคุมบอลยากไหม
ไม่อะ
มันยากกว่าหญ้าเทียมไหม มันยากกว่าหญ้าเทียมไหมเวลาเล่น
ยากกว่าโค้ชเลยครับโค้ชเลยครับ
มาจากทีมอะไรครับ
อายุเรือจูเนียร์ครับ
แข่งเป็นไงบ้างวันนี้
ชนะหนึ่งใช่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับ
ปกติซ้อมหญ้าจริงหรือหญ้าเทียม
หญ้าจริงแต่บางวันก็หญ้าเทียมน้ำท่วม ไม่ได้กินอ่ะ
นี่ กินไวตามิลตลอดไปเลยไหม
ไอ้เปาเนี่ยกินคนเดียวครับไม่เอาไม่กิน
เคยกินไวตามิลรสไหนมั่ง
รสช็อกโกแลตรส
ช็อกโกแลตงาดำอะไรอีก
ไอ้เปานี่ไงแล้วก็ ไหนไวตามิล
สกอร์วันนี้ 3-0 เพราะว่ากินไวตามิลใช่ไหม
ใช่ ไวตามิลแล้วมีพลัง
ฮะ
มีพลังกินแล้วมีพลัง
กินอะไรแล้วมีพลัง
ไวตามิล
สโลแกนว่าอะไรไวตามิล
กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
C'est toujours quand on pense savoir tout fait, tout dit, qu'on réalise que le bonheur est dans des choses bien plus subtiles. De bon augure comme un salam ou un sourire, c'est évident qu'on atteindra le toit du monde tous unis. Tonight, east to west, high and low, up and down, arpeggio. Tonight, east to west, high and low, it's going down.
Hoy la fiesta es hasta el final, el mundo vino a gozar. La copa siempre es el sueño, viviéndose aquí en Qatar. La gente bailando no para, un gol, un penal que cambió el panorama. El juego, la fiebre, viviendo en tu sala. El deporte, la música, dime ahora que no para.
Garde un souvenir de moi, j'ai fait des kilomètres, les yeux pleins d'étoiles, avec la main sur le cœur. Garde un souvenir de moi, j'ai fait des kilomètres, les yeux pleins d'étoiles, avec la main sur le cœur.
เอาขอหน่อยขอหน่อย
มาดูนะครับ